เราก็มาเดินป่านะคะ ศึกษาเส้นทางธรรมชาติที่ อุทยานแห่งชาติไทรโยค เฮ้ย นี่ สู้ตาย เดินตอนนี้ลุย ป่าไผ่ก่อน เฮ้ยเหนื่อยเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรปะ เสียงมันแปลกๆอะ อ่ะ เดินต่อกันเลยค่ะ นี่ ได้ใจจริงๆ เฮ้ย โอ้ย ดีนะคะได้น้องเขาเดินมาเป็นเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เราต้องลอดถ้ำเนี่ย อ๋อ ฮะ อ๋อทำแต่แค่ยืนตรงนี้ ก็เย็นแล้วนะ โคตรเย็นเลยเหมือนตู้เย็นเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนตากแอร์เลยอ่ะ เฮ้ย นู่นค่ะเป็นโพรง น่าจะเป็นโพรงของสายน้ำ เฮ้ยเย็นน่ะ มันตากแอร์เลย เฮ้ยเหมือนตากแอร์เลยค่ะโพรงเมื่อกี้นี่ไง เนี่ยพอยืน มันอยู่ห้องแอร์ขนาดอุณหภูมิ20องศา18องศาประมาณนั้นน่ะ โคตรเย็นเลยมันจะเป็นโพรงและลมมันก็จะผ่าน เฮ้ยอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่ง นี่เหมือนกัน ด้านล่าง โอ้ลึก โอ้ เป็นโพรง ด้านล่างน่าจะเป็นน้ำ อ่ะเดินต่อ เสียงอะไรวะจักจั่นก็ไม่ใช่ เสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ จักจั่นก็ไม่ใช่ เฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เส้นชัยอยู่ด้านหน้า สวยมากอ่ะด้านบน เฮ้ย ผอมแน่รอบนี้ ฮ่า เจอ หยุดก่อน เหนื่อย โอ้สูงมากเลย นี่ค่ะ ที่เราเดินมา ไปเดินกันต่อ ลุยค่ะ เฮ้ย นี่แหละ ตอนแรกว่าจะเดินมาคนเดียวแล้ว โชคดีที่เจอน้องเขา ลุยเลยลูกพี่ เอ้ย นุกนุกนุก ลอยลอยลอย นี่มันต้องได้แบบนี้ แต่นี่ถือว่าทางเดินสบายนะ สุดยอดเลย โอ้ยนี่คือป่าเนาะ เฮ้ย เดินไปเรื่อยๆ ฟบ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  ชอบ แนวแบบนี้นะ สนุก adventure เฮ้ย ด้านหน้าด้านหน้า เฮ้ย นุก มัน ร้อย โคตรเจ๋งเลย เฮ้ย ดูนะ โคตรลุยเลย เดินให้ลอย เดินให้มัน มันก็ต้องเดินในป่าแบบนี้แหละ นี่ ได้ใจ ได้ใจ โอ้ย นุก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  ว้าว อ๋อ อ๋อ อุ้ยเห็ดแปลก เห็ดแปลก นี่ไง แปลกดี เดี๋ยวให้ดูนะ โห สุดยอดเลย ไปต่อ ไปต่อ หาหน่อไม้เปล่าเนี่ย โอ้ ป่าไผ่อ่ะ ดูดิ มันขึ้นบนหินได้อ่ะ โคตรเก่งเลย ธรรมชาติเนี่ย เมื่อกี้มันแกร่งมากเลย โอ้ย นี่เดินก็เป็นในป่าเลย นี่มันเป็นป่าไผ่นะ โอ้ กาญจนบุรีมีส่วนที่เป็นป่าไผ่ด้วย เฮ้ย โอ้ ทุกรูปแบบนะ มันเป็นป่าต้นใหญ่แล้วก็ป่าไผ่ด้วยอะ เฮ้ย เดินต่อ เฮ้ย มาดูหนึ่งไม้หมอน ต่อหนึ่งชีวิต เฮ้ย นี่ไง ไม้หมอนเนี่ย หนักเลย นี่ไม้หมอน หนักนะเว้ย และที่สำคัญนะ ไม้หมอนหนึ่งอันเนี่ยเขาบอกต่อหนึ่งชีวิตเลยนะ นี่ถ้าเดินมาคนเดียวหลอนตายเลย เฮ้ย เปลี่ยวไม่กลัว กลัวอะไรก็ไม่รู้อะ เฮ้ย และยิ่งสวยๆอยู่ด้วย เฮ้ย เครียดแล้ว <laughs> นะ เฮ้ย นี่ผลไม้ป่าปะเขาบอกว่าถ้าแมลงกินก็แสดงว่าคนกินได้ดิ นี่ไง หยิบมาสองลูกนะ ไม่ได้เอาไปไหนอะแต่เพียงแต่เอาไปศึกษาหาความรู้ ไม่ได้ถอนต้นไม้นะคะ เพียงแต่เอาไปแค่สองลูก นี่ถ้าดูนึกว่าลองกอง เออ